สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนกรองแอร์ ของ All New D-Max นะครับ ก็จะมีไขควงครับ1ตัวไขควงแฉกนะครับแล้วก็ กรองแอร์ที่เราซื้อมานะครับ รถผมเป็น All New 2012 ตัวแรกนะครับเดิมทีเขาจะไม่มี กรองแอร์มาให้นะครับ แต่ว่าผมได้ ดัดแปลงใส่ไปแล้วนะครับก็คือหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองแอร์กันนะครับแล้วก็จะแนะนำสำหรับท่านที่ใช้รถ All New 2012 แต่ว่ายังไม่มีกรองแอร์นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ เริ่มแรกเราก็เปิด เกะตรงนี้ก่อนนะครับ เราใช้มือนะครับดันสองฝั่งนี้นะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ข้างๆนะครับ ให้เราดันนะครับ ดันเข้ามานะครับแล้วก็ดึงลงนะครับ แบบนี้นะครับ จะแน่นหน่อยนะครับ นี่นะครับ ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขาจะตัวถาดตัวนี้จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านล่างอีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขาจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับให้ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปต้องใช้ไขควงนะครับ เราต้องถอดน็อตทั้งหมด ไม่แน่ใจ4ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ1แล้วก็ตรงกลางนะครับ2 3แล้วก็ด้านล่างนะครับ4ตัวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็นี่อีก1ตัวนะครับ แล้วก็นี่อีก1ตัว เราจะเป็นด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อเราจะดึงแผงตัวนี้ออกมานะครับ พอถอดน็อตออกแล้วเราก็ดึงแผ่นซับตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ เราก็วางไว้ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ ต่อไปเราจะมาดู ฝาปิดกรองนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาปิดกรองตัวนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านข้างนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ ให้เราง้างนะครับ ง้างแบบนี้นะครับ ง้างแล้วก็ดึงออกมาด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ง้างออกมาแล้วก็ดึงออกมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับจะเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นฝาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกรองออกมาได้เลยครับ ก่อนจะเปลี่ยนก็สังเกตนะครับว่า ตัวกรองเขาใส่แบบไหนนะครับ ตัวกรองเขาใส่ทิศทางไหนนะครับแบบไหนเอา ฝั่งฟองน้ำไว้ด้านไหนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ กรองของ All New ตัวนี้น่าจะใช้ร่วมกับไททันได้นะครับ ที่เขาเขียนไว้ก็คือมีไททันมี All New D-Max นะครับ ซึ่งเป็นกรองทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วผมจะพูดถึง ของ All New เดิมๆนะครับที่ปี 2012 นะครับปีแรกๆนะครับเขาจะไม่มีตัว ฝาปิดแบบนี้มานะครับ เขาจะเป็นช่องตันเลยนะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นพลาสติก ตันแบบนี้เลยนะครับซึ่งไม่สามารถถอดได้นะครับ ก็คือวิธีการก็คือเราใช้ คัตเตอร์ครับ กรีดบริเวณช่องนี้ครับสี่เหลี่ยมนี้ครับ จะเป็นพลาสติกบางๆครับไม่หนามากครับ ค่อยๆค่อยๆเอาคัตเตอร์ครับ กรีดตามช่องนี้ครับช่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย พอกรีดได้แล้วก็ซื้อฝาปิดแบบนี้มาครับ แค่นั้นเองครับ ฝาปิดแบบนี้แล้วก็เราสามารถใส่กรองได้เลยครับ แล้วเราจะมาต่อไปเราก็จะเปลี่ยนกรองตัวใหม่นะครับ นี่นะครับข้างกล่องเขาจะระบุไว้ว่า ไททัน D-Max ปี 2012 นะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ของเก่านะครับ อันนี้ผมใช้มาประมาณ2 ปีครับ แต่ว่าผมถอดออกมาเป่าบ้างนะครับ แต่ก็ยังมี ฝุ่นมี ความสกปรกนะครับ ข้างในครับ เยอะมากเหมือนกันครับ อันนี้ก็ จะทำความสะอาดอีก ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันหลายปีแล้ว2 ปีแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่เลยดีกว่าครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราก็ ตอนที่เราถอดออกมาคือไอ้ฝั่งนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ เมื่อกี้ตอนเราใส่ก็คือเราเอาฟองน้ำนี้ ไว้ด้านข้างนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใส่ผิดจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ถ้าใส่ผิด ความยาวเขาจะไม่เท่ากันครับ มันจะปิดฝาไม่ได้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่มันปิดฝาไม่ได้ครับ นี่ครับ มันยาวเกินขอบครับ มันจะปิดฝาไม่ได้ ก็เอาสังเกตครับว่าเราถอดออกมาแล้วฟองน้ำมันอยู่ด้านในนะครับ อย่างออนิวเนี่ยฟองน้ำอยู่ซ้ายขวานะครับ เพราะความยาวเขาทำมาจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าของมันก็คือมันจะเข้าไปพอดีแบบนี้ครับ แล้วก็ สามารถปิดฝาได้นะครับ เราใส่เสร็จแล้วเราก็ประกอบ กลับคืนนะครับ ก็ประกอบแผ่นซับตัวนี้ก่อนนะครับ กดให้เข้าล็อกให้หมดนะครับ แล้วก็ขันน็อต ที่เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ประกอบตัว เก็บของเก็บของคืนนะครับ วิธีการก็คือใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับกดลงไปเลยครับ นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเอาเข้าทีละข้างครับ นะครับแล้วก็ด้านขวาครับ โอเคครับ แล้วก็ลองเปิดดูครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ